สวัสดีครับ วันนี้มี OnePlus Nord ทู ที นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง OnePlus นะครับ รุ่นนี้เนี่ยอัปเกรดจาก Nord ทู ไม่เยอะนะครับ ก็คือมากับชิป Dimensity หนึ่งพันสามร้อย นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุด แล้วก็มีชาร์จ แปดสิบ วัตต์นะครับ นอกนั้นเหมือนเดิมเลย แล้วก็มีการปรับดีไซน์นิดหน่อยนะครับ อย่างไรก็ดีเรื่องของราคาก็ยังน่ารักเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้มากับหน้าจอ AMOLED หกจุดสี่สาม นิ้วนะ ตัวนี้ก็ขนาดค่อนข้าง compact นะครับ ขอบเนี่ยถือว่าบางทีเดียวนะครับ แล้วก็เจาะมุมกล้องหน้าสายสองล้านอยู่ซ้ายบนนะครับ จะเห็นว่าเวลาเรา scrolling หรือการใช้งานทั่วไปเนี่ยบอกเลยว่าลื่นมากนะครับ เพราะต่อตัวนี้เนี่ย เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นั่นเอง รองรับ Always on Display นะครับ ก็แสดงผลแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ ก็ไม่ต้องเปิดจอเนาะ เรื่องของขอบ body ก็ถือว่าค่อนข้างบางนะครับ ตัวนี้บางแค่ แปดจุดสอง มิลเท่านั้นเองนะครับ มีปุ่มกดอะไรต่างๆ ครบนะครับ แล้วก็มีพอร์ต Type C แล้วก็ลำโพงคู่ ฝาหลังเป็นวัสดุคล้ายกระจกนะครับ อันนี้คือสีเขียวหยกนะ ก็สวยงามดีนะครับ มุมซ้ายบนคือกล้องหลัก สาม ตัวมีกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล มี Ultra Wide แปด ล้าน แล้วก็ Depth Sensor นะครับ ซึ่งการดีไซน์ก็มีปรับเปลี่ยนจากรุ่นก่อนนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้มีสำคัญสำคัญอะไรมากนักนะครับ ด้านระบบภายในมากับ Android สิบสอง ครบด้วย Oxygen โอ เอส สิบสองจุดหนึ่ง นะครับ การใช้งานทั่วไปผมว่าก็โอเค ลื่นไหลดีนะครับ คือส่วนหนึ่งก็เพราะจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนะครับ ทำให้การ scrolling การเข้าเมนูต่างๆ เนี่ยลื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ OnePlus Nord ทู ที รองรับการเชื่อมต่อครบนะครับ ทั้ง Wi-Fi หก Bluetooth เอ็น เอฟ ซี รวมถึงรองรับ ห้าจี ทั้ง สอง ซิมนะครับ ก็เป็นแบบ Dual Standby เลย รองรับทุกเครือข่ายนะครับ เอ ไอ เอส True แล้วก็ ดี แท็ก นะครับ แต่การทำโปรเขาจะเน้นกับ เอ ไอ เอส เป็นหลักเนาะ เรื่องแอปพลิเคชันต่างๆ ก็ลงผ่าน Play Store ได้เลยนะครับ ส่วนตัวที่ติดเครื่องมาก็ค่อนข้างครบนะครับ จะมีพวกตัวจัดการไฟล์ มี Zen Mode ตัวนี้ไว้ฝึกสมาธินะ แล้วก็สามารถเปิดแอปต่างๆ ในแนวนอนได้ก็จะเห็นว่าจอใหญ่ก็สามารถใช้งานอะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างดีนะครับ รวมถึงการเปิด สอง หน้าจอแบบนี้นะครับ สามารถ Split Screen ก็จะไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากมายนะครับ ก็ใช้งานพื้นฐานทั่วไป ด้าน Gesture ก็รองรับทั้งแบบ Screen Off แล้วก็ Screen On นะครับ ก็สามารถแบบปาดหน้าจอเพื่อแคปจออะไรอย่างนี้ก็สามารถทำได้หมดนะครับ อย่างผมเนี่ยวางนิ้วไปเลยนะครับ สาม นิ้วมันก็จะทำการแคปหน้าจอให้ รวมถึงเปิด สอง แอปนะ แบ่งครึ่งหน้าจอด้วยกัน swipe ขึ้นก็มีให้ใช้งานเหมือนกันนะครับ เรื่องเกมมีเมนู My Games ในการตั้งค่าเกมต่างๆนะครับ ในเรื่องของการเล่นเกมอะไรอย่างนี้ แล้วก็ดูพวก Data ได้ด้วยว่าคุณเล่นมากเล่นน้อยขนาดไหน ด้านสเปคเนี่ยเขามากับชิป dimensity หนึ่งพันสามร้อย นะครับ เป็นรุ่นอัปเกรดเล็กน้อยจาก dimensity หนึ่งพันสองร้อย ซึ่งก็เป็นอดีตตัวท็อปนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเล่นเกมกราฟิกสูงก็แบบแบกได้สบายๆเลยนะครับ จะเห็นว่า Black Desert ผมก็ปรับสุดนะ เล่นสบายๆแบบไม่ร้อนมากนะครับ ตัวนี้อุณหภูมิผมจับได้ประมาณ สี่สิบสาม องศานะ ก็ถือว่าไม่ร้อนนะครับ อุ่นๆเท่านั้นเอง คะแนน AnTuTu อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น เกือบ หกแสน นะครับ ก็ประมาณ Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ เนาะ แรงดีครับ ก็ใช้งานทั่วไปได้สบายๆเลย ตัวรุ่นนี้มากับ แรม แปด กิก นะครับ ส่วน Storage ใช้ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง เป็นตัวท็อปเช่นเดียวกับ Flagship นั่นเอง เรื่องของ จี พี เอส สามารถจับได้ค่อนข้างเร็วนะครับ อยู่ในคอนโดก็ยังจับได้โอเคนะครับ ถ้าอยู่กลางแจ้งก็จับได้เร็วกว่านี้ วิ่ง Delivery ได้นะครับ ด้านกล้องเนี่ยเข้ามากับกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล เป็นเซ็นเซอร์เดิมนะครับ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก นะ รองรับการถ่ายวิดีโอที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม รองรับ โอ ไอ เอส ปกติ แล้วก็มีฟีเจอร์อื่นๆตามภาพนะครับ เรื่องของคุณภาพรูปถ่ายเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ่ายโอเคครับ แต่ sharpen โหดพอสมควรในเรื่องของการ post process ต่างๆนะครับ เรื่องของสีสัน เรื่องของการเก็บรายละเอียดก็ทำได้ดีครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ Ultra Wide เนี่ยผมว่าเก็บรายละเอียดได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะต้องใช้การแต่งภาพอะไรต่างๆเข้ามาช่วยนิดนึงนะครับ ส่วนเรื่องอาหารผมว่าถ่ายออกมาน่ากินดีครับ ในเรื่องของสีสันรายละเอียดต่างๆนะครับเนี่ยถ่ายกาแฟก็สีสันออกมาก็ตามตาเห็นนะครับ ส่วน Indoor นะครับ รวมถึง Night Mode เนี่ยผมว่ามีการปรับเรื่องของ Post Process แปลกๆนะ ผมว่ามันแปลกนิดนึงพอสมควร แต่ก็รายละเอียดก็โอเคครับ ลงโซเชียลอะไรต่างๆได้ไม่มีปัญหานะครับ
เออเนี่ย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 ร้านนี้แหละ
หากเทียบกับรุ่นก่อนอาจจะไม่ได้เปลี่ยนเยอะนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็มีเรื่องของชาร์จ แปดสิบ วัตต์เพิ่มเข้ามาชิป Dimensity หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ส่วนอื่นๆก็ไม่ได้ต่างจากรุ่นเดิมมาก OnePlus Nord ทู ที เนี่ยก็เหมาะกับคนที่หามือถือทั่วๆไปนะครับ เอาไว้ใช้เล่นเกม ถ่ายภาพนะครับ ใช้แบบลงแอปพลิเคชันทั่วไปในราคาประมาณ หมื่นสี่พัน กว่าเนาะ มีอัปเดตอย่างน้อยๆเนี่ยได้เวอร์ชันหนึ่งแน่นอนนะครับ สำหรับ OnePlus รุ่นนี้นะครับตอนนั้นก็โอเคครับ กับมือถือราคา หมื่นสี่พัน บาทบวกลบนะครับ แต่ราคานี้ก็มีคู่แข่งเยอะเหมือนกันอย่าง vivo v ยี่สิบห้า ห้า จี นะครับ รวมถึงค่าย Realme ก็มีเหมือนกันนะครับ โอเค ราคาเขาก็อย่างที่ทราบกันนะครับ หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็วางจำหน่ายแล้ววันนี้นะ ผ่านช่องทาง ออนไลน์นะครับ ที จี Phone แล้วก็ เอ ไอ เอส ครับ เขามีโปรโมชั่นทั้งสองรุ่นเนาะ มีรุ่นเล็กตัวหนึ่ง แล้วก็ ทู ที เนี่ยเริ่มต้นที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้ สวัสดีครับ